สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้จะมารีวิวเสื้อขาวให้ดูอีกรอบนะคะ ว่างานประมาณไหน ตัวอย่างงานนะคะ งานประมาณนี้เลย เป็นงานคละไซส์นะคะ S M L XL 2XL ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไซส์เอเชียค่ะ ราคาส่ง 100 ตัว 2,900 บาทนะคะ งานสวยๆแบบนี้เลย เกรด A ซักรีดให้แล้วนะคะ มีงานปักและไม่ปักปนกันไปค่ะ สนใจสั่งได้นะคะ ส่งขนส่ง Business Idea ให้ค่ะ 2-3 วันนะคะ ได้สินค้า